สวัสดี my friend หำใหญ่ หำใหญ่ นี่ หำใหญ่ how are you? อย่ามาว่าว <laughs> โอเคครับ อันนี้เพื่อนๆ นะ เพื่อนๆ ตัดองุ่นกัน เฮีย เย้ เป็นกลุ่มเพื่อนๆ ที่อารมณ์ดีที่สุดในโลก เฮ้ย ติดอันดับประเทศที่มีความสุขมากๆ ครับ ก็ประเทศวานูอาตูเนาะ ไปอะครับ supervisor จะตัดลูกองุ่นกันเสร็จ แก๊งสุดท้ายก็เดินกลับไปพักกินข้าวกันครับ เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายวิดีโอแถวนี้ต่อ โอเคครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย โอเคครับ วันนี้มาพามาดูการยกบิน โอ้ย stop stop <laughs> เกิดการผิดพลาดกันได้บ้างครับ ไอ <laughs> Good, my friend. <laughs> You are strong. Good, good, good. อันนี้ครับเพื่อนมาทำงานกันนะครับ <laughs> ชาวหมู่เกาะครับผม <laughs> ได้ <laughs> เหี้ย น่ารักกันทุกคนครับเนี่ย อันนี้เก็บบินใส่รถนะ เก็บบินใส่รถครับ เก็บบิน อันนี้บินใส่ลูกองุ่นจากที่ตัดแล้ว <laughs> เพื่อน จากที่องุ่น จากที่ตัดก็ยกขึ้นเรียงบนรถนะ ก็จะเอาไปใส่ไว้ที่บิน เอาไปใส่ไว้ที่บินใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เพื่อนๆ ก็มาช่วยกันสามคนครับ แล้วก็ supervisor ขับรถอีกหนึ่งคนนะครับ เป็นรถอะไรนะ เรียกไม่ถูกนะ <laughs> มินิไบค์เนาะ เนี่ยครับ ก็จะมีคนยกคนหนึ่งครับ เพื่อนอาจจะสงสัยว่าผมทำไมมาเดินถ่ายเนาะ เพราะว่าผมอยู่แผนกตัดลูกนะครับ อันนี้คือแผนกยกนะ แผนกยกก็จะยกไปเรื่อยๆ ครับ ตัดลูกเสร็จแล้วก็มาแอบถ่ายคนยกบ้างนะเนาะ วันนี้คนกันเอง คนบริษัทกันเอง คนบริษัทเดียวกันครับ ก็มาถ่ายได้ <laughs> เพื่อนกันรู้จักกันอยู่ครับ อันนี้สวนมากันสามแก๊งนะ มาช่วยกันตัดนะครับ มีเฉพาะบริษัท Y Power อย่างเดียวมาช่วยกันครับ <laughs> วันนี้เดินตามรถไม่ทันนะ ครับ ก็จะเห็นออกจากโรไปก็จะมีบินใหญ่อยู่ครับ อาจจะตัดกันให้เต็มบินใหญ่กัน ก็งานก็หนักอยู่เหมือนกันนะ ไอ้ <laughs> เป็นทักทายอารมณ์ดีครับ คนชาวเกาะนะ อารมณ์ดีกันทุกคนนะครับ เป็นกลุ่มประเทศที่เขาขึ้นชื่อว่าติดอันดับโลกของประเทศที่ประชากรเขามีเป็นประชากรเขามีความสุขนะ <laughs> เป็นประชากรที่มีความสุข เป็นติดหนึ่งอันดับต้นๆของโลกครับ ชาวเกาะวานูอาตู ฟิจิ โซโลมอนครับ เป็นชาวหมู่เกาะครับ <laughs> คนกลุ่มนี้ก็จะได้มาอยู่ที่นิวซีแลนด์เข้ามาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้อย่างสบายนะ เพราะว่ารัฐบาลเขาสนับสนุนให้คนจากหมู่เกาะเนี่ยมาทำงานที่นิวซีแลนด์ครับ เป็นการสนับสนุนของทั้งนิวซีแลนด์ด้วย แล้วก็ของรัฐบาลในประเทศของเขาด้วยครับ ครับ โอเคครับ วันนี้เดินตามรถไม่ทันอ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปดีถ่ายคลิปประสบการณ์ ถ่ายคลิปการทำงานเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้รับชมนะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับ โอเคครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูการลงบินใส่บินน้อยใส่บินใหญ่นะครับ <laughs> นี่ supervisor มาตรวจงานนะครับ ก็จะไม่ให้ใบลงไปในบินใหญ่มาก ก็เนี่ยครับการทำงานก็จะอยู่ประมาณนี้ Hi, good morning. นี่ครับ เพื่อนๆช่วยกันหลังจากได้ยกบินออกมาจากโลองุ่นแล้วก็จะมาใส่ในบินใหญ่นี้นะครับ ต่อจากนี้ก็จะรถใหญ่ก็จะมารถแทรกเตอร์ข้างหลังครับ จะมีตัวยกและยกขึ้นรถบรรทุกครับ ส่งโรงงานไวน์ อันนี้องุ่นพันธุ์เขียวนะครับ ตัดด้วยมือจะเก็บจะไปทำไวน์องุ่นสีขาว เนี่ยถ่ายดูการทำงานของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะเก็บใบองุ่นออกให้ได้มากที่สุดนะ ก็จากที่ตัดก็จะเก็บออกบางส่วนแล้วก็จะมาเก็บออกกันตรงที่เทใส่บินใหญ่ครับ น้ำหนักหนักอยู่เหมือนกันนะครับ บินเล็กบินหนึ่งก็หนักประมาณ20ไม่ประมาณ15โล ประมาณ15โลได้ครับ บินใหญ่นี้น่าจะหนักประมาณเกือบ250โลได้อยู่ สี่บินใหญ่นี่ก็จะน้ำหนักก็จะได้ประมาณ1ตันครับ ครับก็จะช่วยกันทำกันคนละไม้คนละมือแต่ผมก็ไม่ได้ช่วยนะวันนี้ต้องเก็บแรงเอาไว้ตัดองุ่นต่อนะครับ เพราะว่ามันต้องก้มนาน ส่วนกลุ่มนี้ถ้ายกเสร็จก็จะมีช่วงเวลาที่จะพักรีแลกซ์กันบ้าง ครับแล้วก็จะได้เงินพิเศษจากคนที่มาตัดลูกองุ่นเพิ่มไปอีกนิดหน่อย ก็จะได้เยอะกว่า เยอะกว่า ครับ วันนี้ถ้าได้ตัดทั้งวันก็น่าจะตกกันได้คนละประมาณ 4,000 กว่าบาทไม่ขาด <laughs> ไม่ขาด 4,000 บาท สำหรับวันนี้ ถ้าได้ตัดทั้งวันนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะให้ตัดกันทั้งวันหรือเปล่า เนี่ยครับ ก็ไม่กี่บินน้อยก็จะเต็มบินใหญ่ละ โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอไปช่วยเพื่อนๆสักหน่อยนึงก่อน เดี๋ยวเพื่อน เขาจะ คิดว่าคนไทยไม่มีน้ำใจ ก็ต้องตอบแทนเขาหน่อยมาขออนุญาตถ่ายรูปเขาเก็บไว้ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปช่วยเพื่อนๆเขายกบินก่อนนะครับ แค่นี้นะครับ